สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราจะพามาดู เฟื่องฟ้าที่เราเพาะไว้ด้วยทรายทะเลนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เรามาดูนะครับว่ามันรากไปถึงไหนแล้วครับ ที่เราชำไว้ในทรายทะเลนะครับ ลองดูกันนะครับ เราจะเทออกนะครับ เทออกอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อดูว่ามันมีรากอย่างครับ เห็นไหมครับ อันนี้การเกิดรากครับรากฝอยนะครับ อันนี้รากเยอะเลยครับรากเห็นไหมครับรากเล็กๆอย่างนี้ครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนดินให้เขานะครับ เปลี่ยนดิน ธรรมดาครับดินปกติทั่วไป ดินที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ เป็นดิน ผสมพวกใบไม้พวก แร่ธาตุต่างๆนะครับ ใส่ดินไปก่อนนะครับ ใส่ดินไปในถังก่อนครับ สักนิดนึงนะครับลองก้นถังนิดนึง ครับแล้วก็ ลองก้นถังนะครับ เอาไป ต้น เฟื่องฟ้า ใส่ไปครับ ใส่ดินแล้วก็ใส่ดินไว้เต็มเลยครับ ใส่ดินลงไปเต็มปลูกใหม่นั่นเอง ปลูกใหม่ด้วยดินดำนะครับ ทีแรกก็เป็น ดินทรายจากทะเลครับ มันไม่มีแร่ธาตุ ก็โตไม่ได้นะครับ อันนี้เราสร้างดินใหม่ให้เขาครับ เพื่อที่จะรากฝอยจะได้โตต่อไป นะครับ แล้วก็แข็งแรงหาอาหารได้ปกตินะครับ ก็จากที่ผมลงคลิปครั้งที่แล้วนะครับ ที่ให้ดู ปลูกในทรายทะเลนะครับ วันนี้ก็ มาให้ดูอีกทีว่ามันมีรากออกมาจริง ๆ นะครับ รากฝอยเมื่อกี้นะครับ แตกเยอะมากครับ ปลูกเสร็จก็ปลูกอย่างนี้ครับ ปลูกธรรมดา ครับเสร็จแล้วครับนะครับ ใครมี เฟื่องฟ้าที่เป็นตอใหญ่ ๆ ไม่มีรากติดมานะครับ ให้เราทำวิธีนี้นะครับ แต่ต้นนี้นะครับของผมใช้เวลา2 เดือนประมาณ2 เดือนนะครับ ถึงจะมีรากฝอยเดินจนเต็มนะครับ คลิปนี้ก็หมดแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ